สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแน่ค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen XLS นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ สีดำเลยนะคะคันนี้ ใครกำลังมองหาสีดำรุ่น XLS เกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ มาดูกันเลยว่าเปลี่ยนอะไรกันบ้างเนาะเริ่มต้นเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ FORD เป็นกระจังหน้า V6 Raptor เลยทีเดียวนะคะ และมีไฟนะคะ 3 จุดเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ สีส้มนั่นเอง แล้วก็ไฟหน้าค่ะเป็นไฟหน้าตัว C ค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเองเพื่อความหล่อค่ะ และกันชนด้านล่างนะคะ เป็นกันชนเดิมจากโรงงาน built-in พร้อม ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยคลิปด้านข้างเป็นสีโครเมียมนั่นเองจ้า ในคันนี้มาต่อกันเลยด้านข้างนะคะ ใส่ซุ้มล้อเพิ่มค่ะ ซุ้มล้อซ้ายอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านเลยนะคะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ 265/60 R18 แม็กขอบ 18 อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกลายแม็กเองเลยนะคะ สีดำคลิปเงินนั่นเอง หล่อมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างเลยนะคะบันไดข้างเดิมนะคะ จากโรงงานแก้มข้างโครเมียม กระจกข้างโครเมียมเนาะ แล้วก็เบ้ารองมือกันรอยนั่นเอง ติดฟิล์มเรียบร้อย กันสาดใส่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลย ขอบกระบะข้างเนี่ยจะมีตัวสลักด้วยนะคะ เอาไว้รัดเชือกนะคะ เวลาเราไปกางเต็นท์นะคะ ขึ้นเขากางเต็นท์ตรงนี้ถอดสลักได้แต่ว่าเก็บดีๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสหายนะ แล้วก็บันไดข้างนี่นะคะบันไดข้างขึ้นหยิบของได้เลย ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายใหญ่มากๆเลยทีเดียวมองเห็นได้เด่นและชัดเจนมากๆ มีครอบไฟท้ายเพิ่มเติมเข้ามาด้วยตรงรุ่นของเขานะคะ เป็นคำว่า Ranger ค่ะ ฝาท้ายนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 คลิปด้านข้างเป็นสีดำด้านแล้วก็ โลโก้นะคะ ใหญ่มากๆ มีกล้องถอยหลังด้วยนั่นเอง กันชนท้ายเดิมจากโรงงานแล้วก็ตัวปั๊มนะคะ เป็นคำว่า Ranger ค่ะ มาต่อกันที่ภายในเลยนะคะคอนโซลด้านในนะคะ คลิปของเขาภายในก็จะเป็นสีเทาแรมโบนั่นเอง แล้วก็หน้าจอไซส์อยู่ที่ 10 นิ้วเลยทีเดียวเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ 170 แรงม้า 405 แรงบิดเลยจ้า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง 4 ทิศทางเลยทีเดียว กุญแจเป็นกุญแจรีโมทปรับไฟออโต้ด้วย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รุ่น XLS นะคะ ติดต่อแอนได้เลยนะคะ นี่เลย 098-982-5166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านเลยทีเดียว ไฟแนนซ์ผ่านแอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ